กลับมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาเดินทางกลับจากที่เราไปดูฟาร์มโคนมนะคะ ชมบรรยากาศ ท้องถนนวิวประเทศเดนมาร์กกันนะคะ ตอนนี้เรากลับ จากที่เราไปดูฟาร์มโคนม The City โคนม ฟาร์ม The No City โคนม City โคมิวอะ
Moon.
ฮะ
Moon.
ฮุลุ <laughs> เรากลับมาจากฮุลุเราก็ไม่รู้นะคะ เราไปดูโคนมวิ่งนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศวันอาทิตย์ประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็ตอนนี้กับ 12 องศานะคะ ช่วงหนึ่งก็ 17 พาขับรถกลับนะคะ กลับบ้านเรานะคะ เราไปดู วัวนมเขาเปิดปล่อยให้ออกจากคอกวันแรกนะคะ ปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะเปิดให้ดู ก็สวยงามน่ารักค่ะ วัวนมเขาก็จะวิ่งก็จะดีดขาโดงโดงโดงแล้วเวลาเราดูเสร็จเราก็จะเกิดเหมือนเราเจ็บเข่าตรงนี้เหมือนเดิมที่เราเคยเจอนะคะ เข่าข้างหนึ่งเราก็จะ ยืนไม่ได้ มันก็จะล้ม ล้มนะคะ Don't have people YouTube เดือนเดือน DW 10 only. ตรงโซนนี้เขาจะมีหมอกเยอะนิดนึงแต่ไม่ใช่ฝนนะคะ ท้องฟ้าจะไม่สีฟ้าครามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกตรงนู้นเหมือนเราดูโคนมก็จะสีฟ้าครามมากนะคะ สวยงาม blue sky แต่ตอนนี้มันเหมือนจะมีหมอกนิดนึง โซนนี้นะคะ บนถนนเขาก็จะให้ขับ110นะคะ ขับ speed ได้เร็ว110 ค่ะขับรถชมเมืองประเทศเดนมาร์กนะคะค่ะกลับจากดูฟาร์มโคนมเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ประเทศเดนมาร์กค่ะ เรามาเที่ยวเดนมาร์กนะคะ 14 วันนะคะ บ้านเมืองเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ท้องถนนเขานะคะ เนี่ยนี่เป็นตึกพวก shop พวกห้างเอ้ยพวกโรงงานหรือพวกขายของ shop ขายของนะคะ RDW 50 ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ Welcome to Denmark คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ประเทศเดนมาร์กเรามาเที่ยวกันนะคะ ขับรถกันแบบนี้นะคะ พาดูวิวท้องถนนนะคะ ประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่ได้รับการออกแบบสถาปนิกที่สวยที่สุดในโลกนะคะ เมืองเขาจะสวยที่สุดในโลกนะคะ Architecture Top of the World นะคะเขาจะเป็นเมืองธรรมชาติมากนะคะ ต้นไม้ป่าไม้เขาค่อนข้างเยอะไหมคะ เราอยู่บนถนน ประเทศเดนมาร์กนะคะ
Gå til højre
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ นี่ก็จะสั่นนิดนึงเนาะเพราะเราอยู่บนรถนะคะ มานั่งรถไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปฟาร์มโคนมให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะยาวมากตั้งแต่เราทำคลิปตั้งแต่เราขับรถออกจากบ้านนะคะ
Højre og
เรามาเที่ยวเดนมาร์กปีนี้เรามา 14 วัน ปีที่แล้ว 10 วันนะคะ ก็เดี๋ยวก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงทำงานนะคะ นี่เรามาเที่ยวพักผ่อนซัมเมอร์ที่สงกรานต์บ้านเราแล้วนะคะ วันนี้ก็สงกรานต์ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
Kør til højre.
บ้านเราก็น่าจะ6 โมงแล้วโซนยุโรปรถเขาส่วนใหญ่เขาจะมีอีกรถลากข้างหลังนะคะไว้ขนของนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีรถปิกอัพกันนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีรถเก๋งรถตู้แล้วก็ลากมีแล้วก็มีข้างล่างไปลากนะคะ
Gå til højre og
เนี่ย นี่ ฟาร์ม อะไร milk เยีย ฟาร์มนมที่เราไปดูนะคะ เขาก็จะส่งตรงโรงงานตรงนี้ อาล่านะคะ
Gå til højre mod 24.
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ตอนนี้เราก็จะ live stream อยู่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ปีหน้าเราก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ มาทำงานที่นี่เนาะ เราก็ต้องมาตั้งหลักตั้งฐานที่นี่นะคะ ก็วันปีนี้พามาเที่ยวก่อนนะคะ เรามาเที่ยว2 ปีแล้ว ปีที่แล้วกับปีนี้ บรรยากาศข้างถนนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นไม้เขาก็จะเยอะ เริ่มท้องฟ้าสีครามแล้วนะคะ สัญลักษณ์เขาก็จะค่อนข้างบอกชัดเจนนะคะ แล้วก็ดูนะคะ เขาไม่มีเสาไฟแรงสูงข้างๆถนนนะคะ เขาจะออกแบบได้สถาปนิกที่สวยงามมาก เป็นเมืองที่เป็นประเทศที่เป็นระเบียบมากค่ะ จะสั่นนิดนึงเนาะ แต่เราก็เอาบรรยากาศให้ดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
Gå til højre mod Søborg.
ช่องนี้ก็จะเป็นคลิปของช่องข่าวสารดาราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกช่องหนึ่งตอนเรามาอยู่เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้ บ่ายโมง54 นาทีนะคะ บ้านเราก็จะ เกือบ6 โมงทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ
Gå til højre mod Motorvej 3.
เนี่ยเห็นไหมคะโคมไฟไฟถนนเขาจะเป็นที่สวยงามมากนะคะจะบนนิดนึงแล้วเขาก็จะใช้โคมไฟเขาจะไม่มีสายระยงระยางเหมือนบ้านเรานะคะ สายไฟเขานะคะ นี่ ตอนนี้แสงแดดออกมาแล้วค่ะ อันนี้ช่วงสปริงนะคะใบไม้ก็จะ กำลังจะผลิหลังจากที่ หมดหิมะแล้วนะคะ นี่ สัญลักษณ์เขาก็จะเป็นนี่เป็นทางมาทางใหญ่แล้วนะคะ ออกเป็นถนนใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ประเทศเดนมาร์กค่ะ สวัสดีค่ะ FC ขอบคุณมากนะคะ Welcome to my channel ค่ะ
We need to go shopping.
ฮะ
We need to go shopping.
Yeah, maybe can buy milk like buy soda van. <laughs>
Til højre for det norske Helsingborg.
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราถึงเราก็จะไปช้อปปิ้ง ชมบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ สั่นหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าดูวิวเอานะคะ
For det norske Helsingborg.
ถ้าเราตั้งแบบนี้ได้ไหมคะ ตั้งแบบนี้ก็ได้ นี่เขาก็จะบอกว่าให้วิ่งเท่าไหร่นะคะ 80 110 ได้อะไรอย่างเงี้ย ป้ายเขาก็จะบอก 500 เมตรเลี้ยวนี้เลี้ยวนี้มีหมายเลขชัดเจนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะกลับคึมเฮงโซเบิร์กกันนะคะ เราจะอยู่ที่ building เดี๋ยวเวลาเราเลี้ยวไปก็จะเป็นป้าย building เราก็ออกเสียงไม่ถูกนะคะ building เราก็ออกเสียงจอง เวลาเขาก่อสร้างเขาก็จะใช้ สีแดงสีขาวชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นนอร์เวย์เขาจะเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ที่เราไป เมื่อวาน หรือวันก่อนนะคะ นี่บรรยากาศ เห็นไหมคะ สายไฟเขาไม่มีระยงระยางนะคะ เขาไม่มีสายเคเบิลนะคะ speed อินเทอร์เน็ตเขาก็จะแรงแล้วก็เร็วแล้วก็ถูกนะคะ ให้ขับ 110 เห็นไหมคะ ป้ายจะบอกว่า 110 สามารถขับเร็วได้ 110 นะคะ มอไซค์ก็จะมีให้เห็นบ้างนะคะ ขอบคุณ FC ที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะ ก็จะสั่นนิดนึงเนาะ เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องถือมา มีป้ายเขาจะบอกแบบนี้นะคะ กี่นาทีถึงนั่นถึงนี่ ขับได้เท่าไหร่ นี่เราใกล้ถึงบ้านเราแล้ว เราก็จะเห็นป้ายแกลสักนะคะแกลสัก
Stop
แกลสักเราก็จะใกล้บ้านเราแล้ว ต่างประเทศขับ110ได้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ นี่ building นะคะ เรา building เราเห็นป้าย building แล้วนะคะ ขอต้อนรับสู่ประเทศเดนมาร์กค่ะ
Nogle drejer til højre på Strandvej 3
ไทยเยอะแค่นี้เด้อได้แรง little bit. You want food? You want food or not? You eat little bit. Building 2 กิโลเมตร
Drej til højre på Strandkørsel 9 og følg Vingevej.
1 กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงบ้านเราแล้ว เห็นไหมคะป้าย building building building
Drej derefter til højre.
นี่ตรงซ้ายลูกค้านี้นะคะ ก็จะแยกไป building บ้านเราแล้ว ใกล้ถึงบ้านเราแล้วค่ะ
Drej nu til højre. Drej derefter til højre ved den tredje bakke.
ฟึบเห็นไหมคะ building ช่อง3นะคะ ตอนเราจอดรถ เสียงดัง เขาก็กำลังจะสร้างทางรถไฟนะคะ ไฟแดงบ้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยงามเหมือนกันนะคะ เสาต้นเดียวแล้วเขาจะเป็นชัดเจนนะคะ Yeah, I see. You mistake. ค่ะ
Lav et bro mellem Risbjerg
นี่เวลาเขาก่อสร้างเขาจะเป็นเห็นไหมคะ สีแดงสีขาว นอร์เวย์จะเป็นแดงเหลือง เขาจะต่างกันอยู่นะคะ ที่เราเห็น นี่รถ
Lav et
ทางรถไฟกำลังสร้างนะคะ ใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะคะ
Drej nu til venstre ved den anden vej. Drej derefter til venstre.
นี่ แบบนี้แบบนี้นะคะ บ้านเมืองก็จะเป็นแบบนี้
Følg vejen 100 meter.
นี่ บ้านเมืองเขานะคะ สวยงาม ตึก
Meter
หมู่บ้าน ตึกเฮาส์นี่ หรืออพาร์ตเมนต์ก็จะออกแบบสวยงามเนี่ย บ้านหลังใหญ่ๆ ดอกไม้เชอรี่สวยงามค่ะ นี่บ้านในประเทศเดนมาร์กนะคะ นี่สวยงาม
Drej nu til venstre.
นี่เราก็จะช็อปที่ รีมาช็อปนะคะ นี่ แล้วเราก็จะถึงแล้ว มาช้อปปิ้งที่ลูมาช็อปนะคะ นี่ฟึบเดี๋ยวเราก็จะช้อปปิ้งกันค่ะ เราขอจบทริปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ